สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับเราสองคนนะคะ ในรายการทอล์คหุ้นพื้นฐานกับ InnovestX ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเอ่อเริ่มต้นสัปดาห์มาโดยเฉพาะวันจันทร์นะคะ ก็เอ่อเป็นวันที่อาจจะเห็นเอ่อการปรับตัวของตัวดัชนีค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ด้วยเอ่อมีในส่วนของข้อมูลว่าเอ่อทางเฟดเองนะคะ ก็เอ่อจะมีในส่วนของการประชุมนอกรอบนะคะ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าก็เป็นการประชุมเอ่อนอกรอบที่เป็นปกตินะคะ แต่ว่าด้วยเอ่อความกังวลต่างๆ ด้วยทิศทางด้วยการแบบเหมือนติดตามรอดูว่าเอ่อดอกเบี้ยจากนี้ไปเนี่ยเอ่อจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อาจจะทำให้เอ่อมีแรงขายออกมาค่อนข้างเยอะนิดนึงสำหรับตลาดไทยเมื่อวันจันทร์นะคะ แต่ว่าเอ่อดูโดยรวมใน สองสาม วันนี้ก็เอ่อเริ่มมีทิศทางที่เอ่อดูดีขึ้นนะคะ ก็ไม่แน่ใจทางน้องกิ๊ฟเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะพี่น้องสำหรับตลาดในวันจันทร์นะคะอย่างที่พี่น้องเล่าไปว่ามันมีความผันผวนนะคะตลาดลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะประมาณสามสิบจุดในวันจันทร์ก็จะมีประเด็นในเรื่องของการประชุมนอกรอบของทางเฟดแล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงค่ะก็จะเป็นในเรื่องของตัวประเทศอังกฤษนะคะที่ทาง เอส แอนด์ พี Global Rating เนี่ยมีการปรับลดในเรื่องของแนวโน้มอันดับความน่าเชื่อถือที่ระดับเอ่อ ดับเบิล เอ นะคะลงสู่เชิงลบจากเดิมที่เป็นระดับที่มีเสถียรภาพนะคะหลักๆตรงนี้เนี่ยมีความกังวลค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการปรับลดภาษีครั้งใหญ่ของนายกอังกฤษที่มีการประกาศออกมานะคะตรงนี้เนี่ยมีความกังวลว่าหนี้สินของประเทศอังกฤษเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เพิ่มมากขึ้นแต่หลังจากนั้นค่ะก็คือวันที่สี่ตุลาคมวันถัดมานะคะทางนายกอังกฤษเองก็มีการประกาศยกเลิกนโยบายนี้นะคะเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแค่หนึ่งวันเนี่ยมีความผันผวนอย่างมากในส่วนของตลาดการเงินมาตรการนี้นโยบายนี้ก็มีการยกเลิกไปก่อนนะคะพี่น็อตโดยภาพรวมแล้วเนี่ยตลาดเองก็ยังคงมีปัจจัยเข้ามากระทบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะซึ่งเป็นประเด็นทางด้านเศรษฐกิจที่เราจะต้องมีการติดตามต่อเนื่องนะคะเข้ามาถึงในสัปดาห์นี้นะคะในแง่ของบทวิเคราะห์ของ InnovestX ของเราเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่นะคะทั้งในส่วนของตัวหุ้นแล้วก็ในส่วนของภาค sector นะคะในส่วนของตัวหุ้นเนี่ยวันนี้ที่จะมาคุยกันเนี่ยก็จะมีทั้ง sector ที่แนวโน้มของไตรมาสที่สามเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ออกมาดีรวมถึง sector ใหญ่นะคะอย่างกลุ่มธนาคารเนี่ยเราก็มีการทำ preview ของไตรมาสที่สามออกมาด้วยนะคะก็อย่าลืมติดตามกันค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเนาะขออนุญาตไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเนาะมีตัวหุ้นมาฝากอยู่สามบริษัทด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวทางน้องกิฟมีมาฝากสอง sector ใหญ่อย่างที่น้องกิฟเล่าไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่หุ้นตัวแรกเลยนะคะ ก็คือเอ่อตัว CPF นะคะ ก็ทางนักวิเคราะห์ของเรานะคะ ทางน้องโอ๊ตสิริมาก็มีการทำในส่วนของตัว forecast หรือว่าเอ่อการประเมินตัวงบ หรือว่าทิศทางของกำไรในช่วงไตรมาสสามออกมานะคะ ซึ่งก็ ตัวผลประกอบการเนี่ยเขาน่าจะประกาศในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะส่วนทิศทางตัวผลประกอบการค่ะทาง analyst ของเรานะคะก็มองว่ากำไรของไตรมาสสามเองเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูเปรียบเทียบกันกับไตรมาสสามของปีที่แล้วเนี่ยถือว่าฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าไตรมาสสามของปีที่แล้วเนี่ยในส่วนของตัวผลประกอบการเนี่ยเขาขาดทุนปกติอยู่ประมาณ ห้าพัน ล้าน แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบในเชิง Q on Q เองเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะก็หลักๆเลยนะคะก็เกิดมาจากตัวราคาสัตว์บกในประเทศเองนะคะที่ก็ฟื้นตัวดีขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงราคาสุกรในเวียดนามแล้วก็ในจีนเองที่ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นจะส่งผลทำให้ตัวผลประกอบการหรือว่า สามเนี่ย จะดูดีขึ้นนะคะอาจจะมีคำถามต่อเนื่องว่าแล้วไตรมาสสี่เนี่ยหน้าตาตัวผลประกอบการจะเป็นอย่างไรนะคะก็ทางน้องโอ๊ตก็มองว่าในเชิง year on year เองเนี่ยยังไงน่าจะฟื้นตัวแน่นอนเพราะว่าไตรมาสสี่ของ ปีที่แล้วเองปีหกสี่เองเนี่ยเขาก็มีขาดทุนอยู่อยู่เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นในไตรมาสสี่ของปีนี้เนี่ยก็น่าจะดูดีขึ้นในเชิง year on year แต่ว่าใน Q on Q เองอาจจะ soft ลงเล็กน้อยด้วยในส่วนของตัว ฤดูกาลนะคะแต่ว่าดูในภาพรวมปีนี้ต้องบอกว่า CPF เองเนี่ยถ้าดูในส่วนของตัวผลประกอบการที่เป็นตัว core operation หรือว่า core profit นะคะก็คือตัวกำไรที่เป็นกำไรจากตัวธุรกิจหลักเองเนี่ยก็เติบโตดีขึ้นนะคะทางน้องโอ๊ตเนี่ยมองในส่วนของกำไรของปีนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้านถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีแล้วอยู่เพียงแค่หกร้อยเจ็ดสิบสองล้านเท่านั้นเองซึ่งก็ถือว่าการฟื้นตัวทำได้ดีมากๆทั้งในส่วนของตัว core operation แล้วก็ในส่วนของราคาขายนะคะเพราะฉะนั้นคำแนะนำสำหรับตัว CPF เองนะคะก็ยังคงเป็นคำแนะนำที่ outperform ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อหุ้นนะคะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งมีหุ้น อีกสองบริษัทที่ทางพี่เจี๊ยบกิติมาฝากมานะคะซึ่งเนาะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะก็ ก็คือ ไปไปที่ตัวแรกก่อนก็คือตัวศรีสวัสดิ์นะคะหรือว่า ตัวชื่อย่อก็คือตัว SAWAD นะคะก็ ประเด็นหลักๆนะคะก็คือ ถ้าท่านผู้ชมได้มีการติดตามในส่วนของตัวธุรกิจเช่าซื้อนะคะก็จะเห็นได้ว่า คาดว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะทางสคบหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยจะมีการประกาศในส่วนของตัวพรบเช่าซื้อออกมาซึ่งก็ในในต้องเรียกว่าในในไส้ในหรือว่าในเนื้อหาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของมาตรการที่ปรับลดตัวเพดานอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อเช่าซื้อนะคะซึ่งในส่วนของ ตัวเพดานหรือว่าตัวมาตรการหลักๆเลยเนี่ยก็ ตัวเพดานตัวเพดานเองเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ใหม่นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์มือสอง แล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะคะซึ่งก็ต้องบอกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอมาดูเปรียบเทียบกันกับเฉลี่ยของตลาดในวันนี้ถือว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้ต่ำมากๆเฉลี่ยของตลาดในวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เราถ้ามาดูในส่วนของตัว ศรีสวัสดิ์เองเนี่ยก็ สำหรับตัวสินเชื่อเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ในปัจจุบันเองเนี่ยหรือว่าสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ปัจจุบันเนี่ยเขาจะเก็บอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทางพี่เจี๊ยบเนี่ยก็มองว่า เมื่อ ตัวพรบนี้มีผลบังคับใช้ซึ่งคาดว่าน่าจะมีผลบังคับใช้ในช่วงมกราปีสองห้าหกหกเนี่ยตัวผลกระทบต่อตัว SAWAD เองก็ น่าจะมีผลกระทบอย่างมีนัยยะเหมือนกันนะคะโดยที่ ปัจจุบันเองเนี่ยทาง SAWAD เองเนี่ยเขาถือในสัดส่วนการตลาดหรือว่าตัว market share สำหรับตัวสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันอยู่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นด้วยตัวความต่างของตัวเพดานดอกเบี้ยนะคะที่ถ้าเกิดว่าตัวพรบนี้มีผลบังคับใช้คืออยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ วันนี้เนี่ย SAWAD เก็บอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนี่ยลองมาคิดดูว่าจะมีผลกระทบต่อตัวกำไรหรือว่าตัว forecast ของตัวผลประกอบการประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่เจี๊ยบลองคิดออกมาเนี่ยดูแล้วสำหรับตัวทิศทางหรือว่าตัวผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อตัวกำไรสุทธิเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะก็อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลองคิดกันในส่วนของตรงๆเลยว่าถ้าต้องถูกลดลงมา เพดานลดลงมาสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขหรือว่าหน้าตากำไรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วจากนี้ไปทางศรีสวัสดิ์เองมีตัว policy หรือว่ามีมาตรการอะไรที่ จะมา ปรับในส่วนของตัวการให้สินเชื่อในส่วนนี้บ้างก็ทาง SAWAD เองนะคะก็ตั้งเป้าแบบนี้ค่ะข้อแรกเลยก็คือต้องลดตัวค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายในส่วนการดำเนินงานทั้งหมดก็อาจจะต้องลดลงไม่ว่าจะเป็นพวกค่าคอมมิชชั่นหรือว่าพวกเอ่อ incentive ต่างๆนะคะที่เคยให้กับเซลล์ก็อาจจะต้องมีสัดส่วนที่ลดลงแล้วก็เรื่องที่สองก็คือเพิ่มรายได้อื่นๆนะคะก็วันนี้เขาอาจจะมีในส่วนของตัว new product หรือว่าสินเชื่อใหม่ๆที่อาจจะออกมาแต่ว่าวันนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะเรื่องที่สามก็คือการปล่อยสินเชื่ออาจจะต้องมีความเข้มงวดมากขึ้นอาจจะต้องมีการคัดกรองกันมากขึ้นเพื่อที่จะลดการเกิดตัว เอ็น พี แอล แล้วก็ตัว credit cost นะคะอันนี้ก็เป็น policy ที่ทางศรีสวัสดิ์เองเขามองว่าก็คงต้องรีบเอามา implement หรือว่ารีบเอามาใช้นะคะ Impact จากนี้ไปต่อตลาดที่เป็นสินเชื่อเช่าซื้อโดยเฉพาะตัวสินสินเชื่อเช่าซื้อตัวรถจักรยานยนต์จะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ทางพี่เจี๊ยบมองว่าแบบนี้ค่ะว่า เรื่องการลดเพดานตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนคัดกรองผู้เล่นหรือว่า player ใหม่ๆที่จะเข้ามาในตลาดกลายเป็นว่าตอนนี้ไปเนี่ยผู้เล่นรายเล็กอาจจะหายไปอาจจะเห็นแต่ผู้เล่นรายใหญ่ที่อาจจะต้องมีในส่วนของสภาพคล่องที่ค่อนข้างดีหรือว่ามีศักยภาพในการคัดกรองตัวผู้ที่มาขอสินเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องติดตามต่อแล้วพี่เจี๊ยบเองก็มองว่า ตัวสินเชื่อเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยดูแล้วก็เป็นสินเชื่อประเภทที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงพอเราไป cap เขาด้วยตัวดอกเบี้ยที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่แน่ใจว่าจากนี้ไปแต่คือตั้งแต่ปีหน้าไปที่ตัวพรบเริ่มมีผลบังคับใช้เนี่ยตัวธุรกิจนี้หรือว่า industry นี้การเติบโตหรือว่าหน้าตาของตัวสินเชื่อมันจะเป็นยังไงต่อซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาอัปเดตกันต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของตัว forecast เองก็ทางพี่เจี๊ยบนะคะมีการปรับประมาณการของตัวกำไรสุทธิลงนะคะแล้วก็ ปรับลดลงสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยปรับลดลงมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วก็หลังจากที่ปรับแล้วเนี่ยตัวกำไรหรือว่าตัวผลประกอบการตัว earnings เองสำหรับปีหน้าก็เติบโตน้อยๆเติบโตอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ สำหรับส่วนตัวราคาเป้าหมายนะคะก็มีการปรับลดลงจากเดิมที่ให้ที่ห้าสิบแปดบาทก็เป็นที่สี่สิบแปดบาทคำแนะนำหรือว่าตัว tactical call เป็น neutral นะคะด้วย สะท้อนไปในส่วนของตัวพรบเช่าซื้อฉบับใหม่ที่คิดว่าจะมีการประกาศในช่วงระยะเวลาวันถึงสองวันนี้แล้วก็จะเริ่มมีผลบังคับใช้ในช่วงปีหน้านะคะ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งที่พี่เจี๊ยบฝากมาเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามุมมองยังคงดีอยู่ก็คือตัว AEON นะคะ AEON เองเนี่ยตัวคำแนะนำนะคะยังคงเป็น outperform ราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสามบาทนะคะโดยทางพี่เจี๊ยบมองว่าวันนี้ราคาหุ้นเนี่ยดูในเชิงของ valuation เองเนี่ยถือว่าค่อนข้างถูกแล้วก็ตัวทิศทางของตัวกำไรเนี่ยมีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีนะคะวันนี้ตัว valuation เองถ้าไปดูที่ส่วน พี อี เนี่ยจะอยู่ประมาณ เก้าจุดห้า เท่าในขณะที่ตัว price per book เนี่ยอยู่เพียงแค่ หนึ่งจุดแปด เท่าเท่านั้นเองแล้วก็ให้ให้เราดูในส่วนของตัวแนวโน้มตัวผลกำไรของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เองเนี่ยก็ดูแล้วตัวกำไรน่าจะสามารถเติบโตได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วทางพี่เจี๊ยบมองว่าครึ่งปีหลังของตัวผลประกอบการของเขาเนี่ยน่าจะเติบโตได้ดีกว่าครึ่งปีแรกวันนี้เนี่ยตัวสินเชื่อเนี่ยนะคะก็ถ้าดูเป็น year to date เนี่ยเขาเติบโตอยู่ประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วก็เป็นการเติบโตในส่วนของตัวสินเชื่อบัตรเครดิตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าพอเรามีการเปิดเมืองเนอะเริ่มกลับมาทำงานเริ่มมีการเดินทางการจับจ่ายใช้สอยในส่วนของบัตรเครดิตมันก็เพิ่มขึ้นก็ มีในส่วนของสินเชื่อบัตรเครดิตเติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในส่วนของสินเชื่อบุคคลเติบโตอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะทีนี้เนี่ยทาง AEON เองเขาก็ตั้งเป้าว่าในส่วนของตัวสินเชื่อบุคคลเองอะค่ะปัจจุบันเนี่ยมีสัดส่วนอยู่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขาตั้งเป้าว่าควรจะต้องปรับเพิ่มขึ้นเป็นสัก ห้าสิบสามถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมนะคะ แล้วก็ทางพี่เจี๊ยบเองยังคงเป้าการเติบโตของสินเชื่อของตัว AEON ในปีนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าถ้ามองย้อนกลับไปอ่ะดีกว่าในอดีตนะคะ ในในอดีตเนี่ยเติบโตอยู่ประมาณบวกลบ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นเอ่อ สัญญาณหรือว่าเป็นสัญญาณบวกที่ดีนะคะว่าเอ่อการเติบโตของตัวสินเชื่อยังมีอยู่ ในขณะที่การตั้งสำรองคาดว่าก็จะลดลงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงอาจจะมีในส่วนของรายได้ที่มาจาก หนี้ศูนย์ที่ได้รับคืนมาบางส่วนด้วย เพราะฉะนั้นก็ดูแล้วมีมุมมองที่เป็นประเด็นบวกในตัว Corporation ค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ตัวธุรกิจใหม่ของเขานะคะ ตัว เอ เอ็ม ซี หรือว่าตัว Asset Management Company นะคะ ก็คาดว่าน่าจะได้ในตัวของใบอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยช่วงประมาณปลายปีนี้ แล้วก็ตัวธุรกิจก็จะสามารถ kick off หรือว่าสามารถเริ่มดำเนินการได้ในช่วงปีหน้านะคะ แล้วก็ในเบื้องต้นหรือว่าในแผนของตัวธุรกิจในระยะแรกเองเนี่ยทาง AEON เองเนี่ยก็มองว่า ตัวสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันที่เป็นสินเชื่อรายเล็กๆเนี่ยก็จะ ดึงขึ้นมาทำก่อน ซึ่งก็ทางพี่เจี๊ยบเองก็มองว่าดูเป็น ดูเป็นสัญญาณบวกที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจากด้วยประเด็นบวกหลายๆอย่างในในในส่วนของตัว Corporation กับตัว valuation เองวันนี้ที่ราคาหุ้นดูแล้วทั้งในส่วนของ พี อี กับในส่วนของ price per book เองเนี่ยดูแล้วไม่ได้แพงก็คำแนะนำก็เลยเป็น outperform นะคะ ราคาเป้าหมายที่ทางพี่เจี๊ยบให้ไว้ก็คือ สองร้อยสาม บาทนะคะ ก็วันนี้เป็นหุ้น สาม บริษัทที่น็อตนำมาฝากกันนะคะ ก็มีทั้งในส่วนที่เป็นทางสินเชื่อ แล้วก็ในส่วนของการอุปโภคบริโภคนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังน้องกิฟต์ค่ะว่าสอง sector ที่น่าสนใจที่น้องกิฟต์นำมาฝากเนี่ยเป็น sector อะไรนะคะ
ค่ะสำหรับ sector ในสัปดาห์นี้นะที่เรามีการออกบทวิเคราะห์มานะคะต้องมาบอกว่าต่อเนื่องเลยจากทางของพี่เจี๊ยบกิติมานะคะเป็นสัปดาห์ของพี่เจี๊ยบเลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ในเรื่องของการออกบทวิเคราะห์นะคะมีในเรื่องของ Finance ไปแล้วนะคะเรามาต่อกันที่กลุ่มธนาคารค่ะในสัปดาห์นี้เนี่ยทางพี่เจี๊ยบกิติมานะคะก็มีการออก paper ของตัวกลุ่มธนาคารออกมาก็คือการทำ preview นะคะงบในไตรมาสที่สามนี้ค่ะซึ่งมีการประเมินว่านะคะว่าทั้งกลุ่มแล้วเนี่ยในแง่ของกำไรสุทธิน่าจะได้เห็นการเติบโตที่เป็นลักษณะของการทรงตัว Q on Q นะคะแล้วก็จะเติบโตได้ประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะในแง่ของ Q on Q นะคะกำไรสุทธิที่อยู่ในระดับที่ทรงตัวเนี่ยทางพี่เจี๊ยบก็มองว่าหลักๆเกิดจากในส่วนของตัวรายได้ดอกเบี้ยรวมนะคะหรือว่า net interest income ที่ดีขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยชดเชยในเรื่องของค่าใช้จ่ายการดำเนินงานหรือว่า โอ เพ็กซ์ ที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยได้นะคะในขณะที่รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยอย่างตัว non interest income เนี่ยอย่างเช่นพวกรายได้จากค่าธรรมเนียมหรือค่าบริการนะคะน่าจะอยู่ในระดับที่ทรงตัวค่ะส่วนในแง่ของ year on year นะคะที่เมื่อกี้แจ้งไปว่าน่าจะเห็นการเติบโตได้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมาจากในเรื่องของการตั้งสำรองที่ลดลงนะคะรวมถึงรายได้ของดอกเบี้ยรวมนะคะ net interest income ที่มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นค่ะ มาดูรายหุ้นกันบ้างนะคะ ว่าหุ้นตัวไหนจะอยู่ในเรดาร์ที่มีความน่าสนใจนะคะ ทางพี่เจี๊ยบมองว่าตัวของ เค ที บี มีความน่าสนใจในมุมของธนาคารที่จะมีการรายงานกำไรสุทธิเติบโต year on year ที่มากที่สุดนะคะ โดยทางพี่เจี๊ยบมีการประเมินว่าตัวของ เค ที บี นี้เนี่ยในไตรมาสที่สามน่าจะมีกำไรสุทธิประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ เป็นการเติบโต หกสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แต่อาจจะลดลง สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะ มาดูในแง่ของการเติบโต Q on Q บ้างนะคะ พี่เจี๊ยบก็ประเมินว่าตัวที่น่าสนใจจะเป็นตัว บี บี แอล ค่ะ ซึ่งในแง่ของไตรมาสที่สามนะคะ มีการประเมินว่าน่าจะได้มีกำไรสุทธิที่ประมาณ แปดพันสองร้อย ล้านบาทค่ะ เป็นการเติบโต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ แล้วก็จะเติบโตประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ สำหรับตัวของ บี บี แอล ค่ะ ภาพรวมของกลุ่มธนาคารนะคะ ทางพี่เจี๊ยบเองก็ยังมองว่ามีประเด็นบวกนะคะ จาก upside เกี่ยวกับเรื่องของตัว net interest margin จากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งถ้าเราดูแล้วเนี่ยในแง่ของส่วนต่างระหว่างของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยเป็นไปในทางที่ดีกว่าที่เราประเมินไว้นะคะ โดยอย่างที่เราเคยอัปเดตไปค่ะว่า บี บี แอล เป็นธนาคารพาณิชย์แห่งแรกที่มีการปรับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีธนาคารอื่นๆทยอยปรับตามมานะคะ ซึ่งในแง่ของประมาณการค่ะ มี upside และพี่เจี๊ยบเองเนี่ยก็จะมีการปรับในส่วนของตัว forecast อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่มีการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สามออกมา แต่โดยรวมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นบวกต่อประมาณการนะคะ โดยภาพรวมของกลุ่มค่ะ ก็เป็นมีมุมมองเชิงบวกนะคะ แล้วก็หุ้นเด่นที่เราชอบเนี่ย ก็จะเป็นตัวของ เค ที บี ราคาเป้าหมาย สิบแปด บาท บี บี แอล ราคาเป้าหมาย หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท และ KBank ราคาเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทค่ะ อีก sector หนึ่งนะคะที่นำมาฝากกันก็คือกลุ่มของการแพทย์กลุ่มโรงพยาบาลนะคะ ซึ่ง sector นี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่กิฟดูแลเองค่ะ ในประเด็นที่เรามีการมาอัปเดตกันนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของที่ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นมานะคะ ทางบ้านเราเนี่ยได้มีการปรับลดระดับความรุนแรงของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ จากโรคติดต่ออันตรายสู่โรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยก็จากมาจากภาพของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งในบ้านเราและในต่างประเทศที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งที่เราเห็นค่ะก็คือในเรื่องของมาตรการต่างๆ กฎระเบียบรวมถึงการควบคุมโรคเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผ่อนคลายลงนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะได้เห็น สาม ประเด็นใหญ่ๆประเด็นแรกก็คือในเรื่องของสิทธิ์ ยู เซป Plus นะคะ ที่แต่เดิมแล้วเนี่ยก็จะมีการครอบคลุมในส่วนของผู้ป่วยสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ แต่ล่าสุดด้วยสถานการณ์ที่ดีขึ้นเนี่ยทาง policy ของ ยู เซป Plus เองเนี่ยก็จะมีการลดลงนะคะ ก็จะครอบคลุมเฉพาะผู้ป่วยวิกฤตก็คือผู้ป่วยกลุ่มสีแดงเท่านั้นนะคะ ประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของการยกเลิกมาตรการการกักตัวนะคะสำหรับผู้ป่วยโควิดที่เป็นกลุ่มสีเขียวก็คือมีอาการน้อยหรือไม่มีอาการนะคะรวมถึงมีการหยุดให้การบริการเกี่ยวกับกลุ่มที่เป็นแบบ hospital นะคะก็จะไม่มีแล้วนะคะอีกทั้งเรื่องที่สามก็คือในเรื่องของการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะคะในแง่ของผู้ที่เดินทางเข้ามาเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงในเรื่องของวัคซีน Certification รวมถึงผลตรวจ เอ ที เค แล้วนะคะเมื่อมาถึงประเทศไทยค่ะ ภาพรวมทั้งหมดตรงนี้นะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับมุมมองของเรานะคะว่าด้วยสถานการณ์ของโรคระบาดที่ดีขึ้นเนี่ยรายได้ที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ของกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยน่าที่จะมีแนวโน้มที่ลดลงนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะรวมถึงในเรื่องของภาพการเปิดประเทศที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ช่วยในส่วนของตัวการให้บริการที่เกี่ยวข้องกับคนไข้ต่างชาติด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เรามองว่าก็จะเป็นประเด็นบวกสำหรับตัวของ บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็ตัวของ บี เอช ค่ะ เบื้องต้นนะคะสำหรับผลประกอบการในไตรมาสที่สามนะคะเราก็มองว่าน่าจะแบ่งได้เป็นสองกลุ่มคือกลุ่มแรกที่โตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะก็คือจะตัวเป็นตัวของ บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็ตัวของ บี เอช นะคะหลักๆก็จะมาจากในส่วนของตัวรายได้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับโควิดโดยเฉพาะรายได้ที่เป็นลักษณะของคนไข้ต่างชาติที่มีการฟื้นตัวดีนะคะในขณะที่กลุ่มหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเห็นการลดลงของกำไรนะคะทั้ง year on year และ Q on Q เลยก็คือตัวของ บี ซี เอช แล้วก็ ซี เอช จี ซึ่งหลักๆตรงนี้มันเกิดจากฐานที่สูงของการให้บริการโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมานะคะสำหรับหุ้นเด่นของเราในกลุ่มนะคะก็จะเป็นตัวของ บี ดี เอ็ม เอส นะคะที่เรามองว่าด้วยณระดับราคาตรงนี้เนี่ยยังมีอัพไซด์ต่อราคาเป้าหมายของเรารวมถึงกำไรเองเนี่ยจะยังคงเป็นขาขึ้นต่อเนื่องนะคะไตรมาสสามไตรมาสสี่ต่อเนื่องปีหน้านะคะสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส ค่ะราคาเป้าหมายที่เราให้ไว้คือสามสิบเอ็ดบาทค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเอ่อ sector ที่ทางน้องกิฟต์นำมาฝากกันนะคะ ก็เชื่อว่า HEALTHCARE เองสิ้นปีก็น่าจะเป็นอะไรที่เรียกว่ามี activity เนาะ เพราะว่าอย่างพี่เองนี่ก็เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสุขภาพประจำปี ตอนนี้เขาก็มีเหมือนต้องโทรนัดล่วงหน้าอะไรเงี้ย เพราะว่าผู้ใช้บริการตอนนี้เยอะจริงๆนะคะ ค่ะ ก็ก่อนที่จะจากลากันไป เดี๋ยวไปกันที่ตัว weekly กันนะคะ ก็สำหรับทางฝั่งปิโตรเคมีนะคะ ที่ทางพี่กบนำมาฝากนะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ในไตรมาสสาม เราเพิ่งปิดไตรมาสกันไปนะคะ ก็ถือว่ายังอ่อนแออยู่นะคะ แล้วก็ตัวต้นทุนนาฟท่านะคะ ก็ปรับลดลงจากจุดสูงสุดเลย ตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่เดือนมีนานะคะ ก็ลดลงมาค่อนข้างต่อเนื่องนะคะ โดยค่าเฉลี่ยของตัวนาฟท่าของไตรมาสสามเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยสิบสี่ เหรียญต่อตันนะคะ ลดลงถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ด้วยกัน แต่ว่ายังไม่สามารถหนุนให้ตัวส่วนต่างหรือว่าตัวสเปรดของราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีเนี่ยลดลงได้นะคะ ทั้งสายตัว Olefins แล้วก็สาย Aromatics เองเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนต่างราคาของตัว Integrated ตัว พี อี ที กับ พี ที เอ เองก็โดดเด่นที่สุดในช่วงไตรมาสสามที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าเขาก็ถูกบดบังโดยอย่างที่เรามาพูดกันทุก สัปดาห์นะคะว่ามุมมองเชิงลบหรือว่ามุมมองระมัดระวังต่อตัวแนวโน้มเศรษฐกิจโลกเองก็ยังถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่ยังต้องนำมาพิจารณานะคะ แล้วก็ตัวต้นทุนของตัวพลังงานเองก็ยังถือว่าคงตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อเรื่องเศรษฐกิจเรื่องตัวอัตราดอกเบี้ยเอง แล้วก็รวมไปถึงดีมานด์ของการใช้ของตัวและแต่ละผลิตภัณฑ์เองก็เริ่มมีความผันผวนนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยพี่กบก็มองว่า ตัวเลขต่างๆที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยน่าจะดีในเพียงแค่ช่วงระยะเวลาอันสั้นนะคะ แต่ว่าในระยะระยะที่เป็นระยะกลางถึงระยะยาวเองเนี่ยก็ยังดูแล้วมีความต้องระมัดระวังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวหุ้นที่ยังคงเป็นหุ้นแนะนำแล้วก็ rating outperform ก็คือตัว IVL นะคะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ หกสิบหก บาทนะคะ ส่วน what not to miss ก็น่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้าไหมคะน้องกิฟต์
ค่ะพี่น้องสำหรับ What not to miss ในสัปดาห์นี้นะคะเป็นประเด็นต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะในเรื่องของตัวร่างแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยหรือว่า พี ดี พี สองพันยี่สิบสอง นะคะทางพี่ป๊อปสุริชัยเองก็มีการอัปเดตค่ะว่าในแง่ของตัวคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะหรือกกพ.มีการเปิดเผยนะคะว่าตัวกพภ.ได้มีการออกระเบียบค่ะว่าด้วยการจัดหาไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ Feed in Tariff นะคะ อันนี้จะเป็นในช่วงปี สองห้าหกห้า ถึง สองห้าเจ็ดสาม ค่ะ รวมแล้วเนี่ยจะประมาณ ห้าพันสองร้อยสาม เมกะวัตต์นะคะ ถ้าเราจะแบ่งค่ะว่าในส่วนของพลังงานหมุนเวียนตรงนี้เนี่ยมีโรงไฟฟ้าแบบไหนบ้างนะคะ ก็จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ หรือว่าโซลาร์ฟาร์มเนี่ยประมาณ สองพันสามร้อย เมกะวัตต์ แล้วก็จะเป็นส่วนของพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับระบบกักเก็บพลังงานนะคะ หรือว่าตัวของแบตแบตเตอรี่ Energy Storage เนี่ยอีกประมาณ พัน เมกะวัตต์นะคะ แล้วก็จะมีพลังงานลม หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ และส่วนที่เหลือซึ่งอาจจะเล็กหน่อยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของก๊าซชีวภาพนะคะ ประมาณ สามร้อยสามสิบห้า เมกะวัตต์ค่ะ นับจากนี้ไปเนี่ยเราน่าจะได้เห็นนะคะว่า หลังจากที่กปภ.เขามีการออกระเบียบในเรื่องของการจัดหาไฟฟ้าแบบนี้มาแล้วเนี่ย น่าจะได้เห็นกระแสข่าวนะคะ ของผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าต่างๆ ที่อาจจะมีความสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ ที่พี่ป๊อปฝากมานะคะ ก็คือในเรื่องของตัว ไทม์ไลน์ค่ะ ไทม์ไลน์ที่สำคัญนะ ก็อยากจะให้ติดตามอาจจะเป็นในช่วงวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่กำหนดให้ผู้ประกอบการเนี่ยยื่นขอการผลิตไฟฟ้านะคะ แล้วก็ภายในวันที่ สิบแปด มกราคมปีหน้านะคะ ก็จะมีการประกาศ รายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์ความพร้อมด้านเทคนิคขั้นต่ำนะคะ คือต้องมาบอกว่าพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมที่มีการรับซื้อตรงนี้เนี่ย สิ่งสำคัญที่ต้องติดตามนะคะ เทคนิคที่ต้องติดตามก็คือในเรื่องของตัวสถานที่ตั้ง ว่ามีความพร้อมในการรับแสงรับลมมากน้อยแค่ไหน รวมถึงความพร้อมของการมีสายส่งไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่เป็นสิ่งที่จะต้องติดตามในเรื่องของความพร้อมทางด้านเทคนิคขั้นต่ำนะคะ แล้วก็อีกวันสำคัญหนึ่งก็คือภายในวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ทางด้านกฟผ.เองเนี่ยก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับคัดเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยก่อนที่จะมีการประกาศตามไทม์ไลน์ต่างๆเนี่ยกระแสข่าวต่างๆก็จะเข้ามานะคะ สิ่งที่ What Not to Miss ทำใน report ฉบับนี้ก็คือมีการระบุให้นะคะว่าไทม์ไลน์ตรงไหนมีความน่าสนใจสำหรับประเด็นในเรื่องของการรับซื้อไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ ก็ชัดเจนนะคะ พี่เชื่อว่าไม่นานน้องกิฟจะสามารถเป็น expert เรื่องไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เป็นต้องเรียกว่าครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว sector นะคะ ทั้งในการทำ preview แล้วก็การอัปเดต แล้วก็รวมไปถึงส่วนของทางฝั่งของตัวหุ้นเองนะคะ ที่มีประเด็นร้อนๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพรบเช่าซื้อนะคะ อันนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อว่าผลกระทบเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าเรามีวันทำการกันแค่ สาม วันนะคะ ก็เราก็ยังไม่ทิ้งหนีหายไปไหนเดี๋ยวกลับมาพบกันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับทุกช่องทางการติดตามชมของ InnovestX นะคะ รวมไปถึงท้ายสุดนะคะ ก็น้องและน้องกิฟเองนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนขอกำลังใจนะคะสำหรับการโหวตในส่วนของตัว ไอ เอ เอ Best Analyst Award ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็ร่วมโหวตร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีม Research ของทาง InnovestX นะคะ แล้วก็เรามีทั้งในส่วนของโหวตที่เป็นทีม แล้วก็ในส่วนของนักวิเคราะห์รายบุคคลนะคะ เริ่มโหวตกันได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานี้ค่ะ
ค่ะหนึ่งเสียงของท่านก็คือกำลังใจสำคัญของพวกเรานะคะ ที่วิจัย InnovestX ค่ะ รายละเอียดในการโหวตนะคะ สามารถที่จะติดตามได้ในแคปชั่น แล้วก็ทางด้านหน้าท้ายได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ